กฎง่ายๆในการอยู่กับตัวเองยังไงให้มีความสุข กระบวนการขอเชื่อรับเป็นกระบวนการหลักสำคัญในการ manifestation นะ สวัสดีค่ะ อยู่กับ QueenieBow อีกครั้งนะคะ วันนี้โบก็จะมาพูดเรื่องของการปรับสมดุลพลังงาน ทำยังไงให้เราโฟกัสถูกจุด แล้วก็ไปสู่จุดที่ความปรารถนาที่เราต้องการไวๆนะคะ เราต้องปรับยังไง เราต้องทำยังไงบ้าง ไปรับชมกันเลย เขียนมันออกมาค่ะ ถ้าเรามีเรื่องไม่สบายใจอะไร ให้ลงมือเขียนจดบันทึกออกมา สิ่งที่คุณได้รับในแต่ละวัน อะไรที่คุณไม่พอใจ ไม่โอเค หรืออะไรที่เป็นความสุข หรือเป็นสิ่งดีๆในชีวิตคุณในแต่ละวัน เขียนก่อนนอนนะคะ เพื่อเป็นการระบายแล้วก็พูดกับตัวเอง เป็นการปรับพลังงานของตัวเองอะ เมื่อเราได้เขียนระบายออกมาเนี่ย ทางหลักจิตวิทยาแหละจะทำให้เรามีการรีแลกซ์แล้วก็ผ่อนคลาย แล้วก็เย็นลงกลับมาอยู่กับตัวเองได้เร็วขึ้น เพื่อโฟกัสสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการในชีวิต เพื่อไปในลู่ทางของตัวเอง แล้วก็กลับมาโฟกัสตัวเอง กลับมายืนหยัดอยู่กับตัวเองได้เร็วขึ้น โดยที่ไม่มีอะไรมาขัดขวางลู่ทางที่คุณจะไปนะคะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็มีสมาธิ โดยโฟกัสที่ตัวเองก็คือกลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง ง่ายๆเลยนะคะ อันแรกคือกลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ผ่อนออกยาวๆสามครั้งนะคะ ครั้งที่สี่อ่ะ เราสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเลย แล้วก็กั้นไว้ประมาณสามถึงห้าวินะคะ กั้นไว้ให้นานที่สุดนะ พยายามกั้นให้มันนานหน่อย แล้วเราก็ปล่อยลมหายใจออกมาทางปากยาวๆเลยนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช้าๆนะคะ มันเป็นการปรับสมดุลพลังงานของคุณน่ะ ทำให้คุณอยู่กับตัวเองได้ดี แล้วก็ทำให้คุณน่ะสามารถที่จะออกจากสิ่งแบบความคิดสะระตะต่างๆ ความคิดลบ หรือว่าคิดเรื่องคนอื่น คิดเรื่องที่มันไม่เป็นประโยชน์กับตัวเราเองอะค่ะ ทำให้เราฟุ้งใช่ไหมคะ พอฟุ้งแล้วเราก็โฟกัสไม่ได้เนาะ ถ้าเราอยากจะกลับมาโฟกัสอะ ให้เราทำแบบนี้นะคะ ง่ายๆนะ ใช้การนั่งสมาธิเข้าช่วยโดยการที่ เอ่อ พอเราสูดลมหายใจเข้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ปรับแบบ ปรับในเรื่องของลมหายใจเนาะ อย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้าใช่ปะ เรื่องนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการมานั่งสมาธิละ อ่ะ อันนี้คือหลังจากเราหายใจไปแล้วอะไรไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย สำหรับบางคนที่ยังอยู่กับตัวเองไม่ได้เนาะ ยังมีความคิดที่กระเจิดกระเจิงอยู่อะ ให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองโดยการนั่งสมาธิค่ะ ง่ายๆเลยนะ นั่งลงหลับตาแล้วก็เปิดเพลงที่ผ่อนคลาย หรือว่าเป็นเพลงคลื่นธีต้านะคะ จะทำให้เราอะเข้าถึงสมาธิแล้วก็ผ่อนคลายได้เร็วขึ้นนะ เออ มันจะทำให้เรามีความรีแลกซ์ soft แล้วก็ easy ในการใช้ชีวิต มันจะทำให้เราอะมีสติแล้วก็อยู่กับตัวเองได้ดีขึ้น รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกเบาสบาย รู้สึกสบายใจอะไรเงี้ย การนั่งสมาธิทำให้คุณ เอ่อ กลับมาโฟกัสที่ตัวเองได้ดีขึ้น เป็นวิธีที่ดีมากเลยนะ พอเราหายใจเข้า เราก็นั่งสมาธิแล้วเนี่ย ทำให้เรารีแลกซ์ แล้วก็ soft เบาสบาย ใช่ไหมคะ อยู่กับตัวเองได้ดีขึ้นน่ะ เราก็จะมีพลังในการที่เราจะใช้ในการโฟกัสเรื่องของเราเอง โดย การที่เราคิดเรื่องคนอื่น คิดเรื่องต่างๆ ที่เข้ามารบกวนเราในแต่ละวันเนาะก็จะน้อยลง เราก็จะอยู่กับตัวเองมากขึ้น รู้สึกเบาสบายมากขึ้น รู้สึกดีนะคะ เขียนสิ่งที่เราอะปรารถนาและต้องการในชีวิตเนาะ เมื่อเราได้มีการปรับจูนในเรื่องของ energy แล้วก็เรื่องของสมาธิของเรา อยู่กับปัจจุบันอยู่กับตัวเองเนาะโฟกัสตัวเองใช่ไหมคะ มี awareness เนาะรู้เนื้อรู้ตัว แล้วจากนั้นเราก็จะเขียนสิ่งที่เราอะปรารถนาและต้องการลงในสมุดเลย ใช้ปากกาจดเขียนลงเลย เราต้องการอะไรยังไงนะคะเอ่อเป็นการที่เราอะมีจุดโฟกัสที่ชัดเจน มีเป้าหมายที่เราต้องการที่ชัดเจนนะ เขียนเอาไว้เลยว่าเราต้องการอะไรบ้าง เขียนขอบคุณ เขียนขอบคุณเลยนะ เขียนขอบคุณสิ่งที่เอ่อเราพบเจอมาในชีวิตเรา เขียนขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่ เพื่อให้เรารู้สึกอิ่มเต็มแล้วก็ไม่รู้สึกขาดแคลนนะ ถ้าเราไปคิดถึงเอ่อ visualization อะเวลาเรานั่งสมาธิใช่ไหมคะ ถ้าเราไปนึกภาพสิ่งที่เราต้องการ แต่ว่าณขณะเนี้ยเราไม่มีอะมันจะทำให้เรารู้สึกขาด แล้วก็การที่เราจะโฟกัสในสิ่งที่เราต้องการอะมันจะยากลงใช่ไหม เพราะว่าพลังงานเราอะเอ่อคลื่นความถี่เราก็จะตกลงต่ำลง ดังนั้นเราอะจะต้องมีการจูนคลื่นพลังงานให้สูงขึ้น โดยการที่บอกไปก็คือการสูดลมหายใจใช่ไหมคะ อยู่กับลมหายใจเนาะโฟกัสตัวเอง การนั่งสมาธิ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาสู่เรื่องของการที่เราเขียนขอบคุณสิ่งที่เรามีในชีวิตประจำวันทั้งหมดเลย ขอบคุณบ้านที่มีอยู่ทุกวันนี้ ขอบคุณเตียงนอนที่แสนอบอุ่น ขอบคุณเสื้อผ้าที่ให้คุณได้สวมใส่ ขอบคุณลมหายใจของคุณ ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณชีวิตของคุณ ขอบคุณสิ่งดีงามที่เข้ามาในชีวิต ขอบคุณเงินทอง ขอบคุณอาชีพการเงินต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณผู้คนรอบกายคุณ ขอบคุณลูกค้าของคุณที่เข้ามา support สนับสนุนคุณในชีวิตในทุกวันนี้นะ ขอบคุณสิ่งต่างๆที่คุณมีอยู่ แล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้น แล้วก็เป็นการที่ปรับจูนพลังงานของคุณอะให้พร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ แล้วพร้อมที่จะโฟกัสสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะ กระบวนการขอเชื่อรับเป็นกระบวนการหลักสำคัญในการ manifestation นะ manifest สิ่งที่เราปรารถนาเข้ามาในชีวิตนะ รับแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เราปรารถนาและต้องการ โดยการที่ก่อนที่เราจะได้เนี่ย เราจะต้องมี energy มี frequency ความถี่ที่ปรับจูนไปในคลื่นความถี่ที่จะได้รับสิ่งนั้นๆด้วยนะ ก็คือว่าเราอะจะได้ในสิ่งที่เราเป็นนะ หรือว่าได้ในสิ่งที่เราคู่ควรนั่นเอง เราไม่ได้ได้ในสิ่งที่เราต้องการนะ เราจะได้ในสิ่งที่เราเป็นและเราคู่ควรค่ะ การทำ visualization เนี่ยก็แนะนำให้เราทำเอ่อในขณะที่เรานั่งสมาธิเลยนะคะ แล้วก็มันจะทำให้เราอะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเนาะ แล้วก็ทำให้เรามีสมาธิอยู่กับสิ่งที่เราอะนึกภาพใช่ไหมอ่า visualization นึกภาพถึงสิ่งที่เราปรารถนาเนาะในชีวิต แล้วก็นึกภาพว่าเราอะเป็นคนคนนั้นเลย โดยที่เอ่อเราต้องมี energy ถึงความเป็นคนคนนั้นด้วยนะ คนที่เราอยากจะเป็นน่ะ มีชีวิตยังไง ว่าเขาอะมีชีวิตยังไง มีความรู้สึกยังไง เขาใช้ชีวิตยังไงเอ่อในตอนเช้าเขาทำอะไร เขามี feeling ยังไง เขาได้ไปใช้ชีวิตเขาได้เหรอ มีกิจกรรมประจำวันอะไรยังไง เขาสวมเสื้อผ้าประมาณไหน เอ่อ เขาอยู่ในสถานที่พื้นที่แบบไหนเนาะ อารมณ์ความรู้สึกเขาเป็นยังไงอะ เราต้องเข้าไปแบบ ณ จุด ๆ นั้น เข้าไปสัมผัสจุดนั้น แล้วก็จินตนาการว่าเราเป็นคนคนนั้นจริงๆอะ อืม แล้วสิ่งที่ลืมไม่ได้เลย คือเรื่องของการ soft and easy เรื่องของการแบบ relax เบาสบายผ่อนคลายเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญที่เราไม่ควรจะละเลย แล้วก็ไม่ควรจะมองข้าม เพราะว่ามันทำให้เราอะสัมผัสถึงคลื่นความถี่ energy ที่ดีเนาะ เราจะอยู่ในคลื่นพลังงานแดนบวก คลื่นพลังงานแดนที่สูงๆเนาะ จะทำให้เราสัมผัสและเข้าใกล้สิ่งที่เราปรารถนาได้เร็วขึ้น เหล่านี้ก็เป็นข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่โบได้รวบรวมมาให้ทุกคนนำไปปฏิบัติแล้วก็เริ่มลงมือทำกันนะคะสำหรับใครที่มีสิ่งที่ปรารถนาอยู่เนาะ เพื่อเราได้เริ่มต้น อย่างน้อยเราได้เริ่มต้นสิ่งดีๆในปีหน้าแน่นอนปี สองพันยี่สิบห้า เราจะได้พบเจอกับความมหัศจรรย์และก็ความโชคดีในชีวิตขึ้นมากมายแน่นอนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ